โอเค สวัสดีครับผม วันนี้ก็ อยู่กับ WarZ PhoenixZ อีกแล้วนะฮะวันนี้จะมาสอน เกี่ยวกับ เรื่องของเสียงนะครับผมก็คือบางที เราพูดเนี่ย กดไมค์พูดแล้วคนอื่นไม่ได้ยินนะครับ หรือว่า คนอื่นกดไมค์พูดแล้วเราไม่ได้ยินนะครับ จะมาสอนในคลิปนี้ในให้มันหมดในคลิปเดียวเลยนะครับ ในส่วนของอาการเสียงนะครับ เชื่อว่าหลายคนอาจจะเป็นนะครับ ก็เห็นมีหลายคนนะทักมาถามเรื่องนี้ อันดับแรกนะครับ ให้เรามาดู ว่าเราใช้เสียงของ driver อะไรนะครับผม บางคนนี่หูฟังเยอะเหลือเกิน หรือว่าไมค์เยอะ ก็จะมีปัญหาตรงนี้นะครับ อันดับแรกครับให้คลิกขวาไปที่ลำโพงของเรานะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็เลือกอันแรก จากนั้น ก็มาที่ตรงนี้ครับผม อันนี้เป็นเครื่องของผู้เล่นนะ จออาจจะเล็กนิดนึงนะครับ มาที่ตรงนี้นะ เรามาดูตรง output นะครับ output ก็คือ เสียงของที่จะเสียง ที่จะออกลำโพงนะครับ ก็เป็นอันไหนเราก็เลือกอันนั้นนะครับ ก็มาดูมันถ้าเป็นหูฟังเนี่ยมันก็จะเป็นบางทีเป็นชื่อรุ่นของหูฟังนะครับ ก็มาเลือกเอานะครับว่าเป็นอันไหน แล้วก็เปิด YouTube ฟังก็ได้นะครับ ว่าเสียงออกหรือไม่นะครับผม ถ้าเสียงออกแสดงว่าเราเลือกถูกแล้วนะครับ แต่นี้ผมไม่รู้ว่าเขาใช้อันไหนนะ เดี๋ยวสำหรับคนนี้เดี๋ยวผมจะจบคลิปนี้เดี๋ยวผมจะส่งคลิปให้เขาดูนะครับ เพราะผมก็ไม่รู้ว่าเขาใช้อันไหนกันแน่นะครับ สรุปเราใช้อันไหนเราเลือกอันนั้นนะครับผม คือเราใช้หูฟังอันไหนเราก็เลือกอันนั้นนะครับ อันนี้ในส่วนของหูฟังนะครับ ต่อไปในส่วนของไมค์นะครับผม ไมค์จะอยู่ตรง Input นะ Input ก็คือเหมือนกันครับ เราก็เลือกอันนี้มีอันเดียว ก็ถ้าแบบนี้ไม่มีปัญหาเรื่องกดไมค์พูดแล้วคนอื่นไม่ได้ยินแน่นอนครับ เพราะมันมีไมค์อันเดียวนะครับ ถามว่าทำตรงนี้จบแล้วเสร็จไหมยังนะครับ ผมต้องไปทำในเกมอีกครั้งหนึ่งนะครับ พอเราเลือกเสร็จแล้วตรงนี้เรียบร้อยนะครับ ก็ให้เข้าไปในเกม อันนี้แก้ปัญหาได้ทุกเซิร์ฟนะ ทุกเซิร์ฟทำแบบเดียวกันหมดนะครับ บางที เรา บางทีเราไปทำแค่ในส่วนของในเกมบางทีมันก็ไม่ได้ก็มี เพราะว่ามันต้องมาทำตรงนี้ด้วยนะครับ มันต้องเลือกให้ตรงกับ Windows ที่เราใช้ driver ตรง Windows ครับผมประมาณนั้นนะครับ บางทีปรับในเกม driver ตรงแล้วแต่ทำไมยังไม่ได้ เพราะตรงนี้แหละครับ บางคนไม่มาทำนะ กด play ต้องปรับในเกมอีกทีนึงครับ ปรับให้ตรงกับ Windows นะครับผม รู้สึกว่าจอเขาเล็กมาก
Searching for something.
โอเค เสียงเพลงก็ดังเหลือเกินครับ เมื่อกี้ปิดไม่ทัน อ่ะ มาที่ Option นะครับ แล้วก็มาที่ ไว้นะฮะ แล้วเราก็มาเลือกให้มันตรงกับ Windows นะครับผม เหมือนเดิม Input ก็คือไมค์เนี่ย สังเกตว่าไมค์เราเลือกไม่ได้ เพราะว่าเรามีตัวเดียวนะครับ ส่วนลำโพงนะครับ เราก็ต้องเลือกเป็นตัวที่เราใช้นะครับ ผมไม่รู้ว่าเขาใช้ตัวไหนอ่ะ แต่ผมจะส่งคลิปนี้ให้เขาดูแล้วกัน ก็ควรที่เป็นตัวนี้สิ เพราะว่าถ้าไมค์กับหูฟังอันเดียวกัน ก็ถูกแล้วนะ เขาก็เลือกถูกแล้วนะครับ ประมาณนี้นะ เนี่ยประเด็นคือผมไม่รู้ว่าเขาใช้อันไหน สองอันนี้ มันเขียนว่า HDMI มันอาจจะเป็น ลำโพงของจอหรือเปล่าวะ ไม่แน่ใจ แต่ผมขอเลือกเป็นอันนี้เดียวกัน มันจะได้เหมือนไมค์นะครับ จากนั้นกด Apply แพทแบบนี้ดังแน่นอนนะครับ แล้วส่วนของตรงนี้ก็คือ เป็นเสียงไมค์นะครับ เสียงไมค์ ไม่แน่ใจ เป็นเสียงไมค์ที่ของเราหรือว่าของคนอื่น แต่มันจะมีให้ปรับตรงนี้ด้วยนะ ในส่วนของไมค์ของคนอื่น ตรงไม่ใช่ อันนี้เสียงเพลง อันนี้แหละ ใช่ไหม เดี๋ยว งงอันนั้นแหละ ถูกแล้วจะงงไปไหนเนี่ย อ๋อ เข้าใจแล้ว ที่ผมไม่คุ้น เพราะว่าไอเสียงไมค์ตรงนั้นอ่ะ มันมีปรับในเกม โอเค งง ถูกแล้วนะครับ ถูกแล้ว อันนี้เสียงเพลง ส่วนผมชอบปิด สรุป อันนี้แหละ ถูกแล้วนะครับ Apply โอเค ตามนี้นะ สำหรับคนที่มีปัญหาเรื่อง กดไมค์แล้วเพื่อนไม่ได้ยิน แล้วก็เพื่อนกดไมค์แล้วเราไม่ได้ยิน การแก้ปัญหามีเท่านี้นะครับผม โอเค ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ